รับรู้กับ Google Maps อี พี ที่ สามสิบแปด วิธียืนยันหมุดปักธุรกิจ Google Business Profile มีกี่แบบและมีอะไรบ้าง คลิปนี้ไปดูกันครับ เป็นที่รู้กันนะครับว่าการปักหมุด Google Maps วันนี้เนี่ย ถ้าเกิดต้องการทำให้ถูกต้องเนี่ย คุณควรต้องทำผ่านแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Google Business Profile และต้องมีทำการยืนยันธุรกิจก่อน มันถึงจะทำให้หมุดปักธุรกิจของคุณเนี่ยปรากฏและใช้ฟีเจอร์ต่างๆของ Google Business Profile ได้อย่างครบถ้วนนะครับผม ซึ่งวิธีการก็คือให้คุณเนี่ยล็อกอินไปที่ google dot com slash business นะครับผม แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานด้วย Gmail ที่คุณจะทำการปักหมุด เสร็จแล้วก็คือกดจัดการเลยนะครับผม มันก็จะมีช่องให้คุณพิมพ์ค้นหาชื่อธุรกิจคุณ ถ้าหาไม่เจอคุณคือมันจะมีช่องให้กรอกว่าคุณจะปักหมุดชื่อธุรกิจว่าอะไร หมวดหมู่อะไร แล้วก็จะมีให้ใส่ข้อมูลต่างๆนานาที่อยู่คืออะไร เบอร์โทรศัพท์อะไร เอ่อ เว็บไซต์อะไรใช่ไหมครับ ก็คือให้ดำเนินการกรอกข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปตามขั้นตอนที่ระบบมันถามมานะผม อ่า แต่ว่าขั้นตอนสำคัญของการ Verify หมุดปักหรือการยืนยันธุรกิจเนี่ย คือมันพอถึงขั้นตอนช่วงท้ายๆเนี่ย มันก็จะมีขึ้นมาให้คุณเลือกว่า คุณจะเอ่อยืนยันธุรกิจด้วยวิธีอะไรนะผม ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมาเนี่ย การยืนยันธุรกิจหรือการ Verify หมุดปัก จี เอ็ม บี นะผม มีขั้นตอนการ Verify ที่เข้มงวดขึ้นสูงกว่าเดิมมาก ต้องบอกก่อนเพราะว่าเอ่ออันนี้เป็นข่าวเก่าตัวหนึ่งที่ผมเอามาโชว์ให้ดูก็คือเมื่อตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาเนี่ย ระบบ Google Maps เนี่ยเอาจริงเอาจังกับการลบหมุดปัก ลบรีวิว บล็อกข้อมูลต่างๆที่ไม่ถูกต้อง ลบรีวิว ลบหมุดปักต่างๆเนี่ยไปมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านข้อมูล ซึ่งตรงนี้นะครับผมทำให้ หมุดใหม่ๆที่จะสร้างขึ้นมาวันนี้ค่อนข้างยากขึ้นกว่าเดิมเยอะ เพราะว่าในอดีตเนี่ยมีคนทำหมุดปลอมเยอะ หมุดปลอมทำเพื่อเอ่อแสวงหากำไรหรือหาผลประโยชน์นะหมุดที่แบบไม่มีหน้าร้านจริงเงี้ยนะผม ค่อนข้างที่จะทำหมุดได้ยากมากๆนะวันนี้นะผม อันนี้ผมได้ทำการแคปหน้าจอส่วนของความช่วยเหลือหรือ support ของ Google Business มาให้คุณดูว่า วิธีการยืนยันธุรกิจของ Google ณวันนี้มีขั้นตอนอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับผม ในปัจจุบันตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ขั้นตอนการยืนยันมาตรฐานเนี่ยแบ่งเป็น ห้า อย่างด้วยกันนะครับผม ซึ่งก็คือจะมีขั้นตอนหลักๆก็คือเช่นพวกทางไปรษณียบัตร ทาง เอส เอส ทางโทรศัพท์นะผม แต่ก็มีวิธีการใหม่ที่เพิ่มขึ้นมา เช่น การบันทึกวิดีโอ การวิดีโอคอลแบบสด และทางอีเมลนะผม ซึ่งขั้นตอนพวกนี้จะมี detail ที่แตกต่างกัน และมีความยากความง่ายที่ไม่เหมือนกัน เมื่อก่อนนี้นะครับผมการ Verify หมุดปักเนี่ยตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วเลยเนี่ยมันมีวิธีมาตรฐานอยู่ สาม แบบด้วยกัน ก็คือผ่านทางจดหมายคือรอจดหมายเป็นรหัสทางไปรษณียบัตรนะครับผมโอกาสจะเจอเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีทางโทรศัพท์กับทาง เอส เอส เนี่ยสองอย่างนี้รวมกันอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนสิบกว่าปีที่แล้วเลยเนี่ยมีอยู่ สาม วิธีนี้ที่จะทำการ Verify หมุดปักธุรกิจของเรานะครับ แต่ยุคใหม่เนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมาเนี่ย ระบบมีการปรับเปลี่ยน ไปเยอะมากนะครับผมเพราะว่าต้องการที่จะกำจัดหมุดปักที่ไม่มีตัวจริง ไม่มีตัวตนออกไปนะผมฉะนั้นเลยเพิ่มขั้นตอนการยืนยันผ่านทางวิดีโอเพิ่มเข้ามาแล้วก็ผ่านทางอีเมล เดี๋ยวผมจะไล่ไปให้ดูในแต่ละ detail แต่ละตัวให้ดูกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องทราบเลยก็คือการยืนยันขั้นตอนต่างๆเนี่ยเราอะเลือกเองไม่ได้ว่าเราต้องการวิธีไหนนะครับผมถึงแม้มันจะมีวิธีอยู่ ห้า วิธีแต่คุณเลือกเองไม่ได้ แต่ทาง Google น่ะเขาจะเป็นคนกำหนดวิธีการยืนยันให้กับเราเอง โดยอ้างอิงตามความเหมาะสมขึ้นอยู่กับหมวดหมู่ธุรกิจ ขึ้นอยู่กับข้อมูลที่คุณมีให้เบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ อีเมลที่คุณใช้ เว็บไซต์ที่คุณลงไว้ ข้อมูลต่างๆบนอินเทอร์เน็ตอื่นๆ จะมีส่วนกำหนดทำให้วิธีการยืนยันของ Google ของหมุดของคุณนั้นน่ะปรับเปลี่ยนไปตามที่คุณจะที่คุณจะทำนะครับผม ฉะนั้นตรงนี้ต้องทำใจไว้ข้อหนึ่งว่าคุณเลือกเองไม่ได้ เริ่มต้นที่การยืนยันทางไปรษณีย์ก่อนนะครับผม อันนี้โอกาสที่จะเจอวิธีนี้ตอนนี้ถือว่าค่อนข้างสูงมากๆนะครับผม อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือการยืนยันผ่านทางไปรษณีย์ ซึ่งก็คือคุณรอจดหมายนะครับผม ตัวจดหมายเนี่ยจะถูกส่งไปที่ที่อยู่ที่คุณทำการปักหมุดเอาไว้นะครับผม ที่ตั้งที่คุณตั้งได้ลงเอาไว้ใน detail รายละเอียด ซึ่งตรงนี้เมื่อคุณได้รับรหัสจดหมายไปแล้วเนี่ย ก็คือเอาตัวเลขโค้ดประมาณ ห้า ตัวนี้นะมา มากรอกบนเว็บไซต์ เพื่อทำการปลดล็อกทำให้หมุดของคุณนั้นถูก activate ขึ้นมาใช้งานได้นะผม ซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าการรอจดหมายเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะผม ในระบบจะบอกว่า สิบสี่ วัน แต่ความเป็นจริงเนี่ยจะรอกันประมาณ หนึ่ง เดือนถึงเดือนครึ่งโดยประมาณนะผม ซึ่งตรงนี้มีคำถามอีกมากมายที่คนมาถามผมว่าเนี่ยเราจดหมายนานแล้วนะ สิบห้า วันไปแล้ว สามสิบ วันไปแล้ว เดือนครึ่งไปแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลยทำยังไง ผมเคยทำคลิปตัวหนึ่งนะว่าเราจดหมายพินโค้ดยืนยันเนี่ยนานแล้วทำยังไงดี สามารถกดไปดู วิดีโอตัวเก่าได้ที่ ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้นะผม ในคลิปนั้นจะบอกว่าถ้าอยากจะเรียนรู้วิธีการปักหมุดปักถูกต้องเนี่ยผมมีคอร์สออนไลน์สอนปักหมุด Google ด้วย Google My Business อย่างละเอียดอยู่ในคอร์สนะครับผม ซึ่งเป็นคอร์สที่ทำตัดต่อเรียบร้อยแล้ว สามารถเข้ามาเรียนได้เลยทันทีนะครับ วิธีการยืนยันแบบที่สองก็คือผ่านทาง เอส เอ็ม เอส หรือโทรศัพท์นะครับ ถ้าเกิดว่าหมุดของคุณได้ลงเบอร์โทรศัพท์ที่เป็นเบอร์บ้านหรือเบอร์มือถือเอาไว้นะผม ถ้าเกิดคุณได้รับการยืนยันทาง เอส เอ็ม เอส เนี่ยถือว่าค่อนข้างโชคดีเลย ความหมายก็คือคุณแค่กดขอ เอส เอ็ม เอส ขึ้นมาปั๊บแล้วรอสักครู่เดียว มันจะมีเป็นรหัสส่งไปที่เบอร์มือถือของคุณของธุรกิจของคุณนะครับ แล้วก็เอาตัวเลขรหัส พินโค้ด หก หลักตรงนี้เข้ามากรอก คุณจะก็จะ activate ปลดล็อกการใช้งานหมุดปักของคุณได้เลย ซึ่งตอนนี้โอกาสที่จะเจอวิธีนี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับผม แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าใครได้วิธีนี้ถือว่าค่อนข้างโชคดี เพราะว่าเป็นการ Verify ที่ค่อนข้างเร็ว ไม่ต้องเสียเวลารอจดหมาย แล้วก็ไม่ต้องใช้กระบวนการอื่นๆที่ที่ยุ่งยากกว่านี้นะครับ แบบที่สามนะผม การยืนยันด้วยวิธีการบันทึกวิดีโอหรือการทำวิดีโอคอลนะผม ตอนนี้หมวดหมู่ได้แบ่งย่อยออกเป็นสองแบบก็คือ หนึ่ง บันทึกวิดีโอกับ สอง วิดีโอคอลแบบสดกับทางเจ้าหน้าที่ของ Google นะผม ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยมีความยากง่ายแตกต่างกันนะผม ใครได้วิธีนี้เนี่ยผมให้คุณทำใจไว้ก่อนเลยว่ามันจะต้องกระบวนการค่อนข้างเรื่องมากแล้วก็เรื่องเยอะพอสมควร ความหมายคือคุณจำเป็นจะต้องไปศึกษาก่อนว่าการบันทึกวิดีโอเนี่ยเขาต้องการให้บันทึกสามส่วนสำคัญตรงนี้ไว้ก่อนนะผม ซึ่งคุณจำเป็นจะต้องวางแผนก่อนบันทึก วิดีโอตัวนี้นะผม เพราะว่าสามอย่างที่มันต้องการ หนึ่งคือคุณจำเป็นจะต้องถ่ายให้เห็นป้ายหน้าร้านว่าธุรกิจของคุณนะชื่อร้านว่าอะไร มีป้ายตั้งเป็นยังไง ให้แผนกล้องไปทางซ้ายทางขวาให้เห็นข้อมูลต่างๆนะผม คุณจำเป็นจะต้องใส่ข้อมูลถ่ายรูปให้มันเห็นหน้าร้านชัดๆนะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะมีให้ถ่ายเป็นส่วนของอุปกรณ์และธุรกิจ ความหมายคือคุณขายอะไรอยู่ คุณจำเป็นจะต้องถ่ายให้เห็นสินสินค้าหรือบริการภายในร้านคุณนะผม แล้วก็อันที่สามที่ต้องถ่ายคือหลักฐานการจัดการ ความหมายคือให้เข้าไปพื้นที่หรืออุปกรณ์บางอย่างที่ คุณเท่านั้นที่เป็นเจ้าของร้านหรือเป็นพนักงานของร้านเท่านั้นถึงจะเข้าได้ เช่น เข้าไปในห้องครัว เข้าไปในห้องเก็บของโกดังสินค้า หรือเปิดตู้ลิ้นชัก ตู้เก็บเงินแคชเชียร์อย่างเงี้ยนะครับผม ต้องวางแผนสามอย่างเนี่ยแล้วถ่ายเป็นคลิปเดียวจบนะครับผม ตัวอย่างก็คือสมมติว่าคุณเป็นร้านอาหารเนี่ย คุณก็ต้องถ่ายตั้งแต่หน้าร้านให้เห็นป้ายหน้าร้าน เห็นถนนหน้าร้าน เห็นด้านซ้ายด้านขวาของร้านว่าอยู่ติดกับร้านอะไรบ้างใช่ไหมครับ แล้วก็แพนกล้องเดินเข้าไปในร้านให้ถ่ายให้เห็นว่าโต๊ะอาหารเป็นยังไง ห้องครัวเป็นยังไง มีการจัดเรียงสินค้า มีการวางสินค้าอะไรยังไงบ้าง นี่คือส่วนที่สองนะครับผม ต่อไปส่วนที่สามเนี่ย ถ่ายให้เห็นในส่วนที่เป็นเฉพาะพนักงานหรือเจ้าของร้านเท่านั้นเข้าถึงได้ เช่น ตู้เก็บเงิน ลิ้นชักเก็บเงิน หรือเข้าไปในโกดังสินค้า เข้าไปในห้องพนักงานเท่านั้นอะไรอย่างนี้นะผม เป็นการบ่งบอกว่าคุณเป็นพนักงานหรือเจ้าของที่มีสิทธิ์เข้าถึงห้องต่างๆพวกนี้ได้นะผม วางแผนถ่ายสามอย่างเนี่ย แล้ว ทำดำเนินการถ่ายคลิป หนึ่ง คลิปให้ได้ทั้ง สาม ส่วนนี้แล้วอัปโหลดขึ้นไปในระบบนะผม ซึ่งตรงนี้ผมเคยทำคลิปเก่าไว้ตัวหนึ่งชื่อว่าเป็นการสาธิตการยืนยันหมุดผ่านการถ่ายวิดีโอเอ่อ Verify นะครับผม สามารถไปดูคลิปนี้ได้จะวางไว้ ที่ลิงก์ด้านใต้ของคลิปนี้อีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการยืนยันวิธีที่ ห้า คือการยืนยันผ่านทางอีเมลนะผม ซึ่งวิธีนี้ค่อนข้างเจอน้อยมากอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง การยืนยันผ่านอีเมลเนี่ยไม่ใช่ว่า Gmail Hotmail Yahoo ทำได้นะผม คุณต้องเป็นอีเมลเดียวกันกับชื่อ domain name ของคุณเท่านั้น สมมติว่าคุณทำเว็บไซต์เอาไว้เป็นเว็บไซต์ domain name ที่เป็นชื่อแบรนด์ของคุณใช่ไหมครับทำให้เสร็จก่อนทำการเชื่อมต่อกับ Google Analytics Google Search Console อะไรให้เรียบร้อย แล้วพอระบบมันตรวจจับได้ว่า อ๋อ หมุดของคุณมีเว็บไซต์เป็นชื่อ domain name ชื่อแบรนด์ ดอท คอม ดอท โค ดอท ที เอช อะไรว่าไปนะผม มันจะทำการเลือกขั้นตอนว่าคุณสามารถ Verify ได้ผ่านทางอีเมล แล้วมันจะให้กรอกว่าให้คุณกรอกชื่ออีเมลคำนำหน้าว่าชื่ออะไรเข้าไป แล้วมันจะส่งเป็นรหัสนะผมไปทางอีเมลที่ที่ชื่อตรงกันกับชื่อ domain name เดียวกันกับชื่อเว็บไซต์คุณนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยอย่างนี้เป็นตัวอย่างของร้านร้านหนึ่งที่ผมทำให้กับลูกค้าผมนะครับคือร้าน Go Wow Go Wow เป็นร้านประเภทขายของราคาประหยัด คู่แข่งประมาณคล้ายๆไดโซอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งร้านเนี้ยก็มี domain name ไว้ แล้วเวลาเขาปักหมุดปั๊บเนี่ย วิธีที่ทางระบบเลือกมาให้ก็คือเป็นวิธีการยืนยันผ่านทางอีเมล เราก็เพียงแค่ว่ากรอกอีเมลที่เป็นตัว setting ที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับผม เราก็จะรับอีเมลที่มีรหัส PIN code มาแล้วเราเอามากรอกเพื่อปลดล็อกได้เลย ตรงนี้คือหลังจากกรอกเสร็จแล้วก็คือรอประมาณ สิบสอง ชั่วโมงถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยประมาณ หมุดปักก็คือจะใช้งานได้ค้นหาได้เจอนะผม แต่วิธีนี้ส่วนใหญ่ถ้าเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยค่อนข้างจะเจอยากหน่อยคือมันจะต้องมี Domain Name เป็นของตัวเอง ซึ่งต้องทำให้เสร็จผูกไว้กับ Google Search Console ผูกไว้กับ Google Analytics ให้เรียบร้อยก่อนด้วย ถึงจะเจอวิธีการ Verify ผ่าน ทางอีเมลตรงนี้ได้นะครับ คือต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมาเนี่ย การยืนยันหรือการ Verify หมุดปักเนี่ยค่อนข้างยากขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก เมื่อก่อนเนี่ยเรารอจดหมายประมาณสักเดือนหนึ่งเราก็ได้ PIN code มา หรือบางธุรกิจได้รับ เอส เอ็ม เอส มาก็คือกรอกแล้วก็คือได้เลย แต่เนื่องจากว่า เอ่อที่ผ่านมาเนี่ยมีธุรกิจหลายๆเจ้าที่เขาค่อนข้างที่จะใช้คำว่าทำหมุดปลอมแล้วกันทำหมุดปลอมเพื่อหวังประโยชน์ทางการค้า เช่น มีหน้าร้านจริงๆแค่ธุรกิจเดียว แต่ทำหมุดปลอมไป ห้า หมุด หก หมุด เพื่อหวังว่า จะได้ลูกค้าเยอะขึ้นจากการที่มีหมุดปลอมเยอะขึ้น ฉะนั้นทางระบบจึง เพิ่มความเข้มงวดสูงมากในการทำให้การยืนยันเนี่ยมันยากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ อ่าเดี๋ยวมีอีกจุดหนึ่งที่ผมอาจจะพูดให้ฟังด้วยก็คือการ verify แบบ instant นะผม การ verify แบบ instant verify เนี่ยเป็นวิธีที่เพิ่มขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ความหมายคือถ้าเกิดใครได้ตรงนี้คือโชคดีมาก แต่โอกาสเจอจะน้อยมากๆนะผม ความหมายคือถ้าคุณเนี่ยมีการใช้งาน Gmail เอ่อหรือเบอร์โทรศัพท์ของคุณเนี่ยอยู่เปิดมาแล้วนานใช้ Gmail ตัวนั้นอยู่มานานละหลายปี สามสี่ ปีขึ้นไปนะผม แล้วสำนักงานของคุณหรือร้านธุรกิจของคุณเนี่ยตั้งอยู่ที่เดียวกับที่บ้านหรือที่ที่คุณอยู่เป็นประจำเนี่ย คุณเปิดมือถือ Turn on location เอาไว้ แล้วมีการดำเนินกิจกรรมอะไรต่างๆ ไปไปมาๆบ่อยๆ จนกระทั่ง Google มันเชื่อว่าคุณเนี่ยอยู่ตำแหน่งตรงนั้นน่ะมานานแล้วใช้เบอร์มือถือเบอร์นี้มานานแล้วใช้อีเมลนี้มานานแล้วเนี่ยนะครับผม เมื่อคุณทำการปักหมุดเนี่ย ระบบจะเชื่อเลยว่าคุณน่ะเป็นคนที่อยู่อาศัยตรงนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วมันจะทำให้คุณน่ะได้รับการยืนยันเลยทันที โดยที่แทบไม่ต้องทำอะไรเลย คือคุณกรอกข้อมูลชื่อร้านชื่อธุรกิจ เบอร์โทรศัพท์ อีเมลเอ่อเว็บไซต์นู่นนั่นใช่ไหมครับ พอถึงขั้นตอนยืนยันปั๊บเนี่ย มันจะขึ้นคำว่าคุณได้รับการยืนยันแล้วเลย ซึ่งซึ่งอันเนี้ย <laughs> ถือว่าใครได้ถือว่าโชคดีมากนะครับ เพราะว่าโอกาสที่จะเจออยู่ที่ประมาณแค่ ศูนย์จุดศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น คือน้อยมากทำหนึ่งร้อยครั้งเนี่ย จะเจอสัก ศูนย์จุดห้า ครั้งนะครับผม ใครเจอวิธีนี้คือโชคดีมากนะครับผม แล้วก็ใครเคยเจอสักหนึ่งทีเนี่ย ไม่ไม่ใช่ว่าคุณจะได้เจอทุกครั้งนะครับผม บางคนผมเคยเคยเจอบางธุรกิจปักหมุด ห้า สาขาพร้อมกันเนี่ย เขาอยู่สาขาหลักแล้วเขาอยู่ทำธุรกิจตรงนั้นมาละนานละ ห้า ปี สิบ ปี เขาปักหมุดสาขาหลักทำได้เลย แต่พอไปทำสาขาอื่นๆที่ต้องไปอีกอีกเขตหนึ่งอีกอีกอำเภอหนึ่งเงี้ย มันก็ปักหมุดด้วยวิธีนี้ไม่ได้แล้ว ก็คือต้องรอจดหมายแทน ก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้กันนะก่อนนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องพูดให้ฟังก็คือ บางหมุดธุรกิจเนี่ย อาจจะต้องทำการยืนยันซ้ำรอบสอง ความหมายคือบางครั้งเนี่ยธุรกิจบางบางคนนะครับทำขึ้นมาละ หนึ่ง ปีผ่านไป สอง ปีผ่านไป สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีผ่านไป แล้วคุณมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรบางอย่าง หรือการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ ย้ายที่อยู่เปลี่ยนชื่อธุรกิจอย่างเงี้ยนะผม ระบบมันจะตรวจสอบได้ว่า เอ๊ะ ข้อมูลของคุณน่ะมีการเปลี่ยนแปลงนะ เอ่อ เพื่อเป็นการคงคุณภาพของข้อมูลไว้อะ ระบบมันจะบังคับคุณน่ะทำการ verify หรือทำการยืนยันซ้ำรอบสอง ถ้าคุณเจอวิธีว่า เฮ้ย ฉันเคยยืนยันไปแล้วนี่ ทำไมระบบถึงต้องมาให้ยืนยันซ้ำ ก็ให้รู้ว่าระบบมีการตรวจสอบคุณภาพเพื่อความถูกต้องของข้อมูล มันจึงขอให้คุณทำการยืนยันรอบสอง ซึ่งวิธีการก็อาจจะสุ่มมาจาก ห้า แบบที่ว่าไปแล้วนะครับผม ใครเจออันนี้ก็ให้ทำตาม Verify ตามระบบที่มันบังคับมานะครับ ต่อไปคำถามยอดฮิตนะครับผมเกี่ยวกับการยืนยันหมุดเนี่ยที่ผมเจอบ่อยๆเลยนะผมมีอยู่สองข้อก็คือ ข้อแรกนะครับมักจะมีคนมาถามผมว่าเนี่ยเพิ่งปักหมุดเสร็จใหม่ๆเลยนะทำไมค้นหาหมุดตัวเองไม่เจอเลยอ่ะ คือบางคนเนี่ยเพิ่งปักหมุดไปชั่วโมงที่แล้วนะครับผม มาอีกชั่วโมงหนึ่งอีกสองชั่วโมงผ่านไปก็มา โวยวายว่าแบบทำไม Google ไม่ยอมโชว์หมุดฉันล่ะอย่างเงี้ยนะครับผมหรือบางคนทำไปแค่วันสองวันเนี่ยก็จะมาโวยวายว่าเฮ้ยทำไมฉันปักหมุดไปเมื่อวานแล้วทำไมวันนี้ยังค้นหาไม่เจอล่ะอย่างเงี้ยคือต้องทำความเข้าใจก่อนว่าหมุดปักนะครับผมมันยังใหม่มากคุณต้องให้เวลากับระบบ Google เขาหน่อยเขามีฐานข้อมูลที่จะต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลาและต้องบอกว่าในแต่ละวินาทีนะครับผมที่คุณทำหมุดปักเข้าไปเนี่ยมันมีคนทั่วโลกเข้ามากระทำกับ Google Maps เยอะมากคนนั้นมาปักหมุดคนนี้มาอัพรูปภาพคนนั้นมาลบรีวิวคนนั้นไปเพิ่มวิดีโอคนนั้นมากดคอมเมนต์นู่นนี่นั่นมันเยอะมากต่อวินาทีเนี่ยมีเป็นพัน action ความหมายคือคุณจำเป็นจะต้องรอให้ระบบมันเรียนรู้ฐานข้อมูล Data ของคุณก่อนสิ่งที่ควรแนะนำให้ไปทำเพิ่มเติมคือควรที่จะไปสร้างเว็บไซต์ของคุณเพิ่มเติมให้ชื่อแบรนด์เดียวกันกับชื่อหมุดปัก ไปสร้างโซเชียลมีเดีย Facebook ไอ จี Twitter YouTube อะไรก็ได้ที่เป็นแบรนด์เกี่ยวกับของคุณน่ะไปสร้างเพิ่มขึ้นมาเพื่อทำให้โปรไฟล์ของคุณน่ะมัน strong มากขึ้นนี่คือคำแนะนำนะครับผมเคยทำคลิปตัวหนึ่งที่อธิบายว่าปักหมุดใหม่ทำไมถึงค้นหาหมุดรัดเองไม่เจอสามารถไปกดดูคลิปนี้ได้จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม อีกข้อหนึ่งที่มีคำถามถามบ่อยก็คือทำไมปักหมุดเสร็จแล้วปั๊บเพิ่ง Verify เมื่อกี้นี้เลยระบบแจ้งว่าหมุดระงับทันทีหลังจากที่เรา Verify ไปนะครับผมคำถามข้อนี้คำตอบก็คืออาจจะเป็นบางหมวดหมู่ที่คุณทำหมุดนั้นเสร็จปั๊บเนี่ยมันเป็นหมวดหมู่ หมุดปักประเภทที่อยู่ใน blacklist หรืออยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงของ Google เขานะครับผมคืออันนี้ต้องบอกตรงๆว่าหลายๆหมวดหมู่ธุรกิจเนี่ยเป็นหมวดหมู่ที่มีความเสี่ยงสูงที่จะที่จะทำหมุดปลอมความหมายของหมุดปลอมก็คือไม่มีหน้าร้านจริงหรือพยายามทำหมุดเพื่อที่จะโกย keyword หรือดัก keyword ทำให้ลูกค้าเนี่ยโทรมายังหมุดปักปลอมที่คุณทำไว้แล้วก็คือคุณก็จะได้สนทนาแล้วก็ปิดการขายผ่านทางโทรศัพท์ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้หลายๆหมวดหมู่เนี่ย Google ทำการตั้งค่าว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงความหมายคือถ้าคุณทำหมุดเหล่านี้โอกาสที่จะโดนหมุดระงับเลยทันทีมีสูงมากนะครับผม หมุดที่ว่าไปความหมายคือเช่นพวกตระกูลรถเช่ารถยกรถสไลด์ให้เช่ารถยนต์ให้เช่ารถเครนให้เช่ารถตู้ให้เช่ารถแท็กซี่บริการแท็กซี่อย่างเงี้ยนะผมหรือจะเป็นพวกช่างกุญแจรถยนต์แบตเตอรี่รถยนต์นะผมหรือบริการต่างๆที่ เอ่อเป็นพวกให้การให้บริการแบบฉุกเฉินประเภทว่าไม่สนใจว่าร้านอยู่ตรงไหนเพียงแค่ว่าถ้าเกิดฉันต้องการสินค้าตัวนี้หรือบริการตัวนี้ เจอของใครเจอหมุดใครก่อนโทรไปหาและปิดการขายผ่านทางโทรศัพท์เลย พวกนี้เป็นหมวดเสี่ยงสูงที่จะทำให้หมุดปักเมื่อทำ Verify เสร็จปั๊บคุณอาจจะได้รับการแจ้งหมุดระงับทันที ซึ่งคุณจำเป็นจะต้องไปทำการแก้ไขโดยการกรอกแบบฟอร์ม ส่งเรื่องขอคำร้องคืนขอคืนสิทธิ์หมุดปักอีกทีหนึ่งนะผม ผมเคยทำบทความเกี่ยวกับวิธีการออขอคืนสิทธิ์หมุดปักเอาไว้ในเว็บไซต์นะผมสามารถไปอ่านได้จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะผมซึ่งขั้นตอนมัน detail ซับซ้อนเยอะมาก คุณต้องถ่ายรูปหน้าร้านให้เห็นป้ายชื่อร้าน ชื่อเดียวกันกับธุรกิจ ต้องถ่ายรูปให้ติดบ้านเลขที่ของคุณ ใบทะเบียนการค้า ใบทะเบียนพาณิชย์ หรือหลักฐานทางราชการบางอย่างที่แสดงว่าธุรกิจของคุณชื่อธุรกิจนี้ที่อยู่ที่นี้เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ แล้วก็ใช้ชื่อกิจการว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมชื่อตรงกับหมุดปักพวกนี้คุณต้องส่งรวบรวมข้อมูลเหล่านี้ส่งไปให้ทาง Google ดูว่า ฉันทำธุรกิจนี้ชื่อนี้จริงๆ มันถึงจะยอมรับว่าธุรกิจคุณน่ะสามารถที่จะมีหมุดปักบน Google ได้ ถ้าเกิดคุณไม่สามารถที่จะหาหลักฐานไปยืนยันเขาได้ คุณก็โดนระงับต่อไปนะครับ แล้วก็กลับมาย้ำอีกทีหนึ่งว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาเนี่ย Google Maps เอาจริงเอาจัง ลบหมุดปักที่ปลอม เอาข้อมูลที่ไม่ถูกต้องออกนะครับผม ใครที่มีหมุดปักหรือหวังจะปักหมุดโดยที่ไม่มีหน้าร้านจริงตอนนี้ให้ลืมไปเลยว่ามันจะทำไม่ได้แล้วนะครับผม ธุรกิจประเภทช่างกุญแจรถยนต์แบตเตอรี่รถยนต์นะผม หรือให้เช่ารถให้เช่ารถตู้รถเคนรถแท็กซี่ หรืออะไรก็ตามที่เป็นธุรกิจประมาณพวกเนี้ยที่ปักหมุดไว้โดยที่ไม่มีหน้าร้านจริง หรือไม่เคยจดทะเบียนใดๆเลยเนี่ย ตอนนี้จะบอกเลยว่าคุณน่าจะถึงเวลาจบ สำหรับการทำปักหมุดแล้ว คุณไม่สามารถทำได้อีกแล้ว โอกาสทำแล้วรอดน้อยมากนะครับ และขอแนะนำสำหรับใครที่อยากจะทำการ Verify หมุดปักอย่างถูกต้อง มี detail ที่สอนแบบครบถ้วนนะครับ ผมมีคอร์สออนไลน์สอนปักหมุด Google Map ผ่านแพลตฟอร์ม Google My Business เป็นคอร์สออนไลน์ที่สอนผ่าน Facebook Group เป็น วิดีโอตัดต่อเสร็จแล้วนะผม และขอประชาสัมพันธ์นะครับ ผมมีกลุ่ม Facebook Group กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่ม เกี่ยวกับพูดคุยเรื่อง Google My Business Google Business Profile เป็นกลุ่มที่ Open นะหมายว่าใครๆก็สามารถเข้ามาร่วมจอยได้ แล้วสงสัยมีคำถามเรื่องอะไรเกี่ยวกับ Google Business Profile เนี่ย เข้ามาทิ้งคำถาม เข้ามาพิมพ์คำถามคำตอบไว้ในนี้ได้นะครับ และหากสนใจความรู้เกี่ยวกับ Google Map Google My Business ติดตามเราได้ทั้ง สี่ ช่องทางดังนี้เลยนะครับผม และขอขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับผม สวัสดีครับ